อ่าพี่น้องเดี๋ยวเจอกันอีกคลิปที่สองครับผมต่อจากคลิปของยูเซนนะครับผมจะให้พี่น้องเบิ่งไอ้ส่วนประกอบของเครื่อง x4 นะครับว่ามันมีอย่างแน่ครับที่ว่ามากับเครื่องนะครับนะมาเบิ่งกันเลยครับผมมา อ่านี่ครับอุปกรณ์ของมันก็จะมีประมาณนี้พี่น้องอ่า นี่ก็คือกล่องครับ กล่อง ภายในก็จะเป็นโล่งๆแบบนี้แหละ <laughs> อันทุกนี้กับผมก็ที่อ่าเขาที่ห่อนี่มากครับห่อเครื่องมา อันนี้เป็นเครื่อง x4 ครับ x4 อืม กรองอากาศเขาก็จะเป็นแบบนี้ครับกรองอากาศของเขานะครับก็จะใส่ลงไป แบบนี้ครับผมนะกรองอากาศ ตัวนี้ก็เป็นอ่าแนวขอบครับผม ใส่ไป อ่าเดี๋ยว ผมสีเบิ้งไอ้ตัวที่มากับเครื่องก่อนว่ามีอย่างเนี้ยก็จะมีนี่ครับ อ่ามีไอ้ ตัวปากฉลามผมเหมือนปากฉลามนะพี่น้องนะนี่ครับแล้วก็สิมีน็อตหกเหลี่ยมสำหรับขันยึดปากฉลามตัวนี้นะครับคู่หนึ่งอ่าตัวปิดปิดอันกำลังนะครับ ตัวนี้ อันนี้ก็เป็นตะไบพี่น้องตะไบแถมมากกับมันครับน้อยๆอีกปีกคือเก่า <laughs> แล้วก็จะมีไขควงครับหนึ่งอันแล้วก็มีหกเหลี่ยมสองอันครับมีสองขนาดนี่ครับ ก็จะมีบอกไว้ตะขันเทียนแล้วก็ขันไอ้ ฟ้าประกับด้านข้างนะครับ ผมอ่า อันนี้ก็จะเป็น อ่าฟ้าประกับบาเลยครับผมเออ ก็มีบหลายอย่างพี่น้องสำหรับอีกฟูนะเขามีสูที่แถมมามีสูครับ อืมสูแถมมา นี่ครับ มีพวกบาเลย นี่ครับ บาเลยฟูเป็นบาเลยขนาดสิบเอ่อสิบนิ้วครับเบิ่งก่อนซื้อได้ปะ สิบนิ้วครึ่งมั้งพี่น้อง สิบนิ้วสิบเอ็ดนิ้ววะ สิบเอ็ดนิ้วครับเออ
No.
แล้วก็มีฟ้าประกับพี่น้อง safety ความปลอดภัยครับผม อ่าแล้วมีแกลลอน แกลลอนประมาณ เอ่อประมาณครึ่งลิตรครับนี่ครับ แต่ผสมน้ำมันนะครับ ประมาณครึ่งลิตร อันนี้ก็จะเป็นคู่มือของมันครับ ผมคู่มือ ของยี่ห้อ เอ็กฟูตัวนี้นะ ส่วนด้านในผมจะเปิดไปที่หน้ายี่สิบห้าครับผม มาที่หน้ายี่สิบห้านะครับหน้ายี่สิบห้า มันก็สิมีอันนี้พี่น้องนะครับ ตัวที่คนมักถามหากันครับนะครับ ใบ ผ่านการตรวจสอบกำลังแรงม้าของเครื่องแล้วนะครับ ผมนะ กับอันมหาวิทยาลัยศรีปทุมคือเก่าครับพี่น้อง นี่ครับ ก็เบิ่งเอาพี่น้องครับเบิ่งเอาครับนี่ครับ นี่ผ่านการตรวจสอบเรียบร้อยแล้วทำการตรวจสอบกำลังแรงม้าของเครื่อง เลื่อยยนต์ขนาดเล็กยี่ห้อเวฟอย่างบุอันบอกรุ่น x4 ครับบัดนี้ <laughs> ได้ทำการทดสอบเสร็จสิ้นแล้วมีผลดังนี้นี่ครับยี่ห้อนี่ครับยี่ห้อมันผมอ่านบ่ค่อยออกหรอกพี่น้องเยี่ยนสูงเกิน นี่ครับ ผมหุ่นตั้งแต่วันเป็น x4 แหละอืมแล้วก็
Okay.
นี่คือกำลังวัดของมันแล้วก็อันนี้กำลังแรงม้าของมันครับพี่น้องอืม ส่วนด้านล่างก็สิประมาณนี้ครับผม นี่ครับผู้เซ็นรับรองครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ประเชิญจันสาเหมือนเดิมนะครับผู้รับผิดชอบการตรวจสอบนะครับผม อ่าส่วนตัวนี้ก็จะเป็นใบ รับประกันพี่น้องอืม รู้สึกว่าเขาเสียให้รับประกันเองหนึ่งปีคุณมั้งนี่ครับนี่เห็นบ่ ครับ สิบสองเดือนหนึ่งปีครับแต่ว่าผมไม่ค่อยสนใจในดอกพี่น้องรับประกันแต่ว่าก็ มันก็มีความสำคัญอยู่ดอกบางคนเขาก็เขาก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะครับผมอ่าก็บ่ก็บ่ว่ากัน อ่ะครับพี่น้องครับ มีแค่นี้เองครับ ที่ว่ามากับ x4 ครับอ่าส่วนสเตอร์นี่มันจะเป็นสเตอร์สเตอร์แหวนนะพี่น้อง นะครับเป็นว่าเนี่ยเป็นบ่น่ะสเตอร์แหวนครับ อุ้ยนี่ซี่เบิ้งนี่นี่นี่สเตอร์แหวน นี่ครับ อ่าครับผมอ่าโอเค